สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า มื้อนี้ก็สิมาทำผัดผักใส่หมูสับนะคะ ถ้าจะมีไก่มีปลาหมึกอะไรก็ผัดใส่ได้ค่ะ นี่ค่ะ มีนี้นะคะ จะมาหั่นให้ดูนะคะ มีผัก ผักอะไรก็ได้ค่ะ อะไรค่ะ ที่ตามใจเราชอบเลยค่ะ จะเอาใหญ่เอาเล็กก็แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่มักเลยจ้า ก็วางใส่จาน พริกหวาน พริกหวานนะคะ หอมหัวใหญ่ ก็พริกสีเขียวก็หั่น เอานี้ออก แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็รอผัดค่ะ เราก็รอผัดนะคะ ตอนนี้เราจะมาผัดนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชลงไป ค่ะ วันนี้เราก็เอากระเทียม หม้อกระทะร้อนแล้วเราก็เอากระเทียมใส่ เทียมใส่จ้า แล้วก็ผัด เทียมใส่ ผัดกระเทียม เอาหมูใส่ค่ะ อันนี้หมูก็สุกแล้ว เราก็ใส่คะนอ ใส่คะนอ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยค่ะ แล้วเราก็คลุกเข้ากัน แล้วเราก็เอาผักที่เราหั่นแล้วก็ล้างนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็หยอดน้ำใส่นิดหน่อย เอาน้ำใส่จักหน่อยจ้ะ แล้วเราก็รอสักพักค่ะ แล้วเราก็มากลับ มากลับ นี่ แล้วก็มากลับ กลับ กลับหน้ากลับผัก ให้มันเข้าไปข้างล่าง มันจะได้สุกๆ จ้า หลายสีสันสวยงามเลยค่ะ กลับแล้ว เราก็รอสักพักค่ะจ้า ตอนต่อไปเราก็ซิมรสชาติก่อน รสชาติพอดีเลย แซ่บเลย แซ่บ แซ่บแซ่บเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้า ใกล้เสร็จแล้วจ้า นี่เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะตักไปให้ลูกๆ กินเด้อจ้าเด้อ เสร็จแล้วจ้า น่ารับประทานบ่จ้า ฝากขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนาคนสกลในเด้อจ้า บ๊ายบาย